เนื้อกำลังกินทุกลูก
เจ้าเลย
เลือกเลยครับแต่ว่า ตาเปิดแต่ว่า
นั่นบ่
ลอง
ฮะ
ลองไปปลาเขา
พี่ลองดูไหม เดี๋ยวอันนี้แข็งอยู่ไหมพี่เอาลองดู
ไปปลา
เดี๋ยวหาไป
จองไว้ข้างบน
ดู
จองไว้ข้างบน ไว้ไปฝาก
ลองนิ้วนะโอเค
นะ หัวรู้เลยไหม ที่ถอดออก จองไว้ข้างบน
นิ่มกว่านี้ไหมนะ
นี่จะ รู้ในปาก
นิ่มกว่านี้
นิ่ม
นิ่มสุดๆใช่ไหม เอานิ่มกว่าขาดแต่แล้วนะ
นิ่มแล้ว
เดี๋ยวนี้ไปนะ
นิ่มจะหวาน
เอานิ่มๆเคาะเบิ้งเอาพี่เอา เคาะรวมๆอ่ะ แข็ง จับยกขึ้นแล้วก็เคาะตุ้มๆ
ปุ๊บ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 นี่
ใช่ ถ้าแป๊กแป๊กแป๊กไม่ได้นะ
อ๋อ ได้
ทุเรียนมันจะป้า
ครับ ผมขอนอกตอนนี้โลละ200
รุมปะรุมปะ
อืม
แกะเลยนะครับ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ไหนลูก
2.9 โลแกะได้พี่ ป้า เอาเนื้อแบบไหนครับ
กรอบนอกนุ่มใน
อันนี้ครับพี่ รับไปโน่นเลย นี่เลยพี่
ถ้าเป็นเนื้อกำลังกิน
นี่
หวานหวาน กรอบนอกนุ่มใน
นั่นแหละ
ใช่ใช่ถ้ากินคนเดียวกินไม่หมดมันจะเละหมด
ก็
ผู้เชี่ยวชาญเลือกให้
ลองไปทางอาหารนิดนึงครับ
แต่หวานนะ
โอ้เหลืองงามครับ สวยมากครับ ขอบคุณครับ เนื้อสวยๆมีลูกค้าสั่งแบบ สุกกำลังกินนะมันจะออกหวานๆด้วยนะครับ
มีโอนไหม
มีครับพี่
มีครับ
เท่าไหร่อ่ะ
ต้องดูโพย
580 บาท เข้ายังไหมคะ ขอบคุณพี่
ขอบคุณครับ
3 โล 1ใช่ไหม เนื้ออะไรครับพี่พี่เนื้อแบบไหนครับ
กรอบนอกนุ่มในเลือกเลยครับลูกค้า
620แบงค์พันนะ
เลือกลูกสวยๆได้เลยครับลูกใหญ่
ตรงนั้นนะพี่มา นี่ลูก
ๆถูก
นี่พี่
มาครับมาครับ
ลูกเล็กนะครับ2 โลโลนิด
<laughs>
นี่ไง
ใหญ่ไม่เป็นไรแต่ว่าขอ
ดูเนื้อก่อน
มาครับลูกค้าก็เริ่มมาเรื่อยๆแล้วครับผม
ครับพี่ดูไหม
ดูเนื้อก่อนก็ได้ครับ จะเอาเนื้อแบบไหน
เราดูจาก
สวัสดีไปยัง
สวยป้าลูกนี้5 ภูเต็ม
พี่ๆเพื่อนๆน้องๆชาว YouTube ทุกคนครับผม
เอากี่ลูกจ๊ะ
อยู่กับผมครับกับบ่าวนิพล
สองลูกแล้วเนาะ
พากินพาเที่ยว
พี่ เดี๋ยวเอาถุงไว้ ตัวมิ้วนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ค่ะรอได้ค่ะ
จ้า
<laughs>
ไม่ไกลเท่าไหร่นะพี่เนาะ น่า
อยากกินของอร่อยต้องรอนะคะ
จ้า
จ้า
ขอบคุณนะครับ
นิ่มไปไหม ไม่นิ่มนะป้าเนี่ยกรอบนอกนุ่มใน อ่ะ คุณพี่ได้ไหม
<laughs> คุณพี่
เรียกพี่แล้วพี่จะให้ ทิป แจกเลยนะครับ3 โล 1
คุณแม่คุณแม่เอากี่ลูก
กับ 3 โล 8
แม่จัดไป2ลูกนะครับผมสวยๆนะครับผม
เนื้อดีครับ
มัน มันลูกสวยๆเมื่อเช้านี้ลูกค้าเลือกไปหมดแล้วคนละ 3-4 ลูกครับ
โอ้ยอย่างนั้นที่หลังไม่มาแล้วถ้ามาแล้วเลือกให้
ใช่
ใช่สวยยันลูกสุดท้ายนั่นแหละนี่ก็ดูดิป้าน่ะ
<laughs> สวยยันลูก อ๋อ
นี่ขับรถมาตั้งกี่กิโลเนี่ย
มาตั้งแต่โอ้โหมาไกลมากเลยนะเนี่ย
แล้วครับ มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากบางจากนะพระโขนงน่ะ
อ๋อ
นี่ดูนะ
ครับ
สวยทุกลูก
สวย
เฮียเขาดีจริง
ใช่ลูกค้ามาไกลเมื่อเช้านี้มาจากไหนนะเฮียนครปฐมใช่ไหมครับ
นี่พี่สาวไม่ไปซื้อเจ้าอื่นเลยนะเนี่ย
นครปฐมก็มานะ แล้วครับ
นครปฐมก็มีเหรอ
มาเฮียรักอย่างเดียว
มี
ใช่ครับผมจำหน้าไม่ค่อยได้หรอก
นี่ไงพี่สาว
อ๋อครับผม
จำหน้าไม่ค่อยได้หรอก หน้าติดตาม
ใช่คงช่วงนี้จำลูกค้าไม่ได้เลย
ต้องเฮียรักมาแล้วพี่เสียง
ขอบคุณลูกค้าที่
ก็มาตาม YouTube อ่ะแต่ว่า
ใช่ มาจากตาม YouTube
ทำไมไม่เหมือนใน YouTube เลยโอ้ดูสิ
เขาบอกว่าจะลด 15%ป่ะ
นี่สั้นๆเท่าไหร่ไหมคะยังไม่ได้นับตังค์เลย
<laughs>
เยอะเลยเยอะ
ภูสั้นๆอยากได้ภูยาว
เหลือเยอะอยู่นะครับ
มันก็เหมือนใน YouTube นั่นแหละป้า
ครับไม่เรื่อง
ๆเรียกว่าอีกแล้ว
โอ้คุณพี่
เรียกเลยคุณแม่คุณแม่ เรียกคุณแม่
เรียกแม่ยังใหญ่ไปหนักเลยนะ
เท่าไหร่นะ
แล้วแต่
ใช่เอาเพิ่มอีกก็ได้นะครับมาไกลนะครับ
ซื้อแล้วเดี๋ยว กินแค่พอนี้อ่ะกินเยอะจะร้อนใน
มังคุดปีนี้ไม่เห็นออกเลยไปไหนไม่รู้
ปกติมันจะออกพร้อมกันดิฮะ
ของนี่มาทุกเช้าหรือว่ายังไงเนี่ย
เช้าครับ
ตอนหลังวันหลังต้องมาเช้าใช่ไหม
ใช่ร้านเปิด
มาดูลูกนี้มาดูลูกนี้ป้า
11 โมงครับ
คุณพี่มาดูนี้
ร้าน
ลูกนั้นไม่ค่อยถูกใจเลย
ร้านเปิด11 โมงครับลูกค้า เข้ามาอุดหนุนได้นะครับผม
โอ้ยมาตั้งไกล
อืม
เออ ทำไมดูใน YouTube โอ้โหลูก
มันต้องมาตั้งแต่เช้า
ใช่โอ้โหนี่ก็สวยนะครับ
ประมาณนี้แหละครับ
เปลือกบาง ทุเรียนแก่จัดเปลือกมันก็จะบางแบบนี้นะครับ FC
มองท้องแม่ค้ากับท้องพ่อค้านี่เท่ากันเลย ไม่ท้อง
ครับผมใครท้อง <laughs> โอ้
เอาป้า เอาพี่
พี่เลยพี่
จะหวานแล้ว
นี่ก็ถ่าย YouTube อยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย
ไม่เหมือนชะนีนะจะไม่เหลืองแบบชะนี
อืมจะนี่นะนี่ค่ารถก่อนค่าน้ำมันก่อน
ถือว่ามาเที่ยวครับนั่งรถเล่น
กินเนื้อไม่ได้กินลูก เขาปอกสวยเลยเหรอมั้งไม่เขาปอกสวย
เฮ้ยเราก็ปอกเป็น
<laughs> ดูครับ สวยจัด
ไหนคุณพี่ได้ยัง ได้กี่ลูกแล้วเฮีย
ขอบคุณครับ
รออนุมัติ
ร้อนมาก จัดไปแล้ว สวยๆนี่ก็ลูกค้าก็กำลัง คัดเนื้ออยู่นะจ๊ะ
ทุเรียนไหมครับ
สวยๆ มีอยู่นะจ๊ะ มาเลยมาเลย
ลูกนี้ใช่ไหมพี่ ลูกนี้2.8 โลพอไหมจ๊ะหรือว่าลูกนี้ก็สวยนะ ใช่
ภูมันใหญ่นะครับ
อันนี้
ค้าก็เลือกได้เลย
ใน
จัดไปสวยๆจ้า วันนี้ลูก
คลองตันไม่ไกลหรอก
ตรงไหนวะ
เขาสั่งมา
โมกันทั้งเบื่อแล้วครับ
นี่ลูกหนึ่งสองลูก
พระโขนงมัน
สองลูก
ลูกค้าโทรมาจากคลองตันเนาะ
นี่2 โล 8
อันนั้นมันกรอบนอกนุ่มในป่ะ
ใช่ครับพี่ใช่
อันนี้นิ่มป่ะ
พี่ว่าไงพี่ว่าจับเป็น
ไม่รู้ ไม่รู้เขาสั่งอยู่ก็ไม่รู้เอาไม่รู้ เขาไปเอานิ่มๆแบบ นิ่มๆสุกๆอ่ะมีไหม
ไม่ไงพี่
ทานได้เลย
เหลือง
ทานสุกกำลังกิน จัดไป สวยๆ
ไหนไหนไหน
จัดไปนะ นู่นเลย เดี๋ยวพี่หาแน่เลย จ้า นี่
นี่
เออ มันจะนิ่มแล้ว
มันก็ใส่ถุงนี่แหละพี่ไม่ให้มือเปล่านะ มือเปล่าเสีย100นะ เสียค่าปรับ
การโดนค่าปรับใช่ไหมครับ
เท่ากันเลยพี่2 โล 8เออไม่ยังไม่ช่างลืมเป็นลูกใหม่ใช่ไหมเมื่อกี้นะ
ใช่
ครับ
3 โลครึ่งแกะเลยไหมครับพี่
เอาลูกเล็กเมื่อกี้เนี่ยที่ว่ากรอบๆใช่ไหมเอาลูกนี้ไหม
นี่แหละนี่แหละ ใช่ครับ เอาเป็น3 ลูกใช่ไหม
ไม่อันนี้เขาสั่งสองลูก
สั่งสองลูกมันจะเอาหลายลูก
ไปรับเอาไหม
ไม่เอา
ไม่เอาเอาสองลูก
เอาสองลูกนี้ก่อน
ที่ไม่ชอบลูกนี้สวย
เอาลูกนี้เอาไว้ก่อนนะ
นะ2 โล 8เท่ากันนะ
จ้ะใช่ไหม
จัดไป
งั้นกรอบๆหน่อยใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่
จ้า นี่พ่อค้าตรงนี้ เอาถุงรองนี่ด้วยนะครับ นั่นน่ะถุง แกะไปเลยนะจ๊ะ
จ้ะ
เอาลูกไปแล้ว
มาจาก รองเท้าดู
สวย
สวยปะ
งามงามครับ
ขึ้นมาอยู่
ว้าวขอบคุณครับเจ๊ มื้อนี้แดดคือฮ้อนละ
ตะคน
ปกติสิห่มตรงนี้เด้อ
เจ๊ท้องป่ะน่ะ
สอง
ปีที่แล้วมีลูกเบบี
มีพี่
ปีแรกลุ้นพอเอาที่เรามาปีแรกมาเอาท้องอยู่แล้วก็มาออก
ใช่ กักตัวนานไปหน่อยได้ไหมเฮียเนี่ย
แล้วก็มาออกลูกแล้วก็นี่มาท้องอีกแล้วแต่ปีหน้าจะท้องอีกแล้วเนี่ย
ถ้าโควิดไม่หายท้องอีกครับ
กักตัว
พอแล้ว
ทำงาน
ทำไมเฮียขยันทำอ่ะ
มันต้องมี
ทำยังไงเนี่ยให้ท้องเนี่ย
กิจกรรมครับ
มีกิจกรรมทำ
เราทำตัวให้ไม่ต้องคิดอะไรมากทำใจให้สบาย
เข้าใจแล้วป่ะ
แล้วฮอร์โมนเราจะพร้อม
แล้วฮอร์โมนสเปิร์มมันจะแข็งแรง
ใครเป็นหนี้ไม่ใช้ก็อย่าไปคิดกับเขาก็ปล่อยวางไป
ครับผม ใช่ใช่
แล้วมันก็จะแข็งแรงเอง
แล้วก็ทำใจให้สบาย
ใช่ครับอย่าเครียด
เนี่ย กี่ปีแล้วไม่ยอมท้องสักที
พี่เป็นคนเครียดนะเป็นคนเครียด
20ปี 30 ปีแล้วอยู่กันเนี่ยไม่เคยท้องสักท้อง
เครียดแล้วฮอร์โมนเรามันไม่พร้อมไง
ครับ ใช่ใช่
2.9 โลมีสูตรอยู่นะ
แมนอยู่เงี้ยแมนนี่เลย
เออ2.5 โล 2.9 โล
ต้องมีสูตร
เขามีสูตร
หวานปะเนี่ย ปีนี้ยังไม่ได้มาเลยเนี่ยไม่ได้หยุดเลย
ขายดิบขายดีครับ ร้านนี้ ดูไปครับลูกค้า
ดูทุกวันแหละเฝ้าดูวันหยุดเฝ้าตัวเองว่ามันจะมีวัน
ครับใช่ใช่
อันนี้พี่กินลูกนี้ใช่ไหม
หยุดวันไหนมา
อันนี้เขาฝากซื้อใช่ไหมลูกนิ่มเนี่ย
เขาฝากคุณสองซื้อเขาส่ง
อ้าวพี่ไม่กินเหรอ ใจดียังซื้อมาให้ยังซื้อเขา
ถ้าลูกค้าไม่ได้มาก็เข้าไปรับชมในช่อง YouTube ได้นะครับผม
ไปกินได้ยังไงโลถูก
เดี๋ยวเอาปูใหม่ก็ได้เนาะผมลองให้ เอาปูใหม่ลอง
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบมันจะรู้ไม่ต้องรีบ
ได้
ช้าๆนานๆ
<laughs>
ช้าๆจะอยู่กับเรานานๆ
ใจเย็น
ไม่ได้เลย
ๆสวยๆนะจ๊ะ
เฮียมักสาว
เสียงนักข่าว
<laughs> ลูกค้ารู้ทัน <laughs>
เสียดายไม่ได้มาตอนเช้าทุกวัน
ครับผม สวยจัด กรอบ
ลูกเนี่ยก็จะสุกใช่ไหม
นี่นิ่มครับ
ลูกนี้ก็จะสุกเออ
นิ่ม มีไว้กรอบ
เอานิ่มๆหน่อย
เยอะๆอีก ได้ถึงโลมั้ย
โลกว่า
เกิน
โอ้โลสี่ก็
เฮ้ย คุ้มอ่ะ
อันลูกนี้2.8 โลตกไป
2.8 โล
800 ถึง500 560
ตัวนี้โล3
เฮียขายเป็นเนื้ออย่างเดียวโลเท่าไหร่นะ
โลละ890
อ๋ออันนี้คุ้ม400 กว่าบาท
แต่จะคัดแบบพรีเมียมเลยใช่ไหมเฮีย
มันก็คัดสวยๆเลยอะ
ครับ เอาแต่ภู กลาง
จองล่วงหน้า ค่ะหน้าร้านไม่มี
หน้าร้านไม่มีขาย ต้องสั่งอย่างเดียว
ๆใช่ครับ ว่าพ่อค้าไม่มีเวลาเลยถ้ามาถึงหน้าร้านแล้ว ลูกค้าหน้าร้านเยอะมากครับ แน่นเลยอันนี้ก็มาเรื่อยๆ บอกไม่ทัน จัดไป
ลูกต่อไปลูกของนี้ครับ
ยาวเกินนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับฝากกดติดตาม ช่อง YouTube บ่าวนิพลพากินมาเที่ยวแล้วก็แฟนเพจร้านเฮียรักด้วยนะครับผมสวัสดีครับ